ไปเลยนะคะ อาจารย์กระสุดเนียนมันไอพี่หมอแคน ขอบคุณขอบคุณทางคณะพร้อมครัวแม่ครัวเด้อ กับเขาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เจ้าภาพเพิ่นเอามาหอดอิหยังกดทอดกี่ซ่อนเด้ <laughs> แนวหายากตัวนั้น ขอบคุณขอบคุณหลายๆเจ้าภาพเนาะกันเนาะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำพี่น้องในเด้อทีมงาน บ่าวสมควรโปรโมชั่นเนาะกันเนาะฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำพี่น้องมีงานนางานรุ่นติดต่อได้ราคากันเองเด้อพี่น้องเด้อ เอาละว่าสาธุสาธุค่ะขอบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทรงสิ่งสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุหนตุสักโกเยเทวาขอทวยเทพพยดามาปกปักรักษา คุณ16แผ่นฟ้าคุณ15แผ่นดินคุณพระอินทร์พระพรหมยมมานานาที คุณพระแม่ธรณีดาวบุญสูงองค์มารีพระจาตุทั้งสี่พระจาตาราธา พระวิรุณรหะพระวิรูปักขะพระกุเวรุราชขออำนาจเดชา สาธุเด้อคุณมิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน จงมาปกจงมาบังจงมากัง มาเลียม มาเทียม ไว้ โอ ละโน นวลนวล สาธุสาจังว่าสาธุน้อมถวายบาทหน้าถู องค์พุทโธธัมโมและพระสังโฆพ่อผู้กายอมือน้อมถวายถึงคุณทานกับนันเดือกับคุณภาษีอ่านผู้สิมาบาทงามมานังน้อมนบคุณอรหันแมนทุกรุ่นทุกรุ่นเอาน้อมกับวันทาขอขมาจนหมดทั่วดินแดนดาวอรหันตาเจ้าทั้งหลาย80,000ลำนั้นเดือลำในขึ้นมือนี่ยะคาข้างวางก่อนขอนั้นเดือขอให้มาซอยทอนซอยทอนบทบาทกันลังขอให้น้ำแนวคิดแตกชั้นยันกาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่คุณพระแม่ธรณีพระฤาษีอยู่ทำให้นำคำซอยสู้ขอนั้นเด้อขอให้ผู้คาโรผู้คาโรทุกทางวิชาการทั้งหวานปัญญาเก่งก่อนฮอนบันอรหันตาท่านให้เร่งยันสอดส่อง ให้นั้นเด้อให้สมองผู้ข้าดีล้นลื่นคนขอให้ดีตลอดพลแก้งหุงราตรีคุณพาสีรตนังซอยบังปกป้องพาสีลงมนกากระทาเสกใสยานั่นเดืออย่าให้ทวงที่ไหนให้ไกลข้างหมื่นไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลละโลกนี้โลกนี้ให้มาซอยสุสักแห่ประจักษ์ในตาประจักษ์ในตาระวังลำขึ้นนี้คุณความดีทำไปแต่เข้าหลังฝั่งก่อนพอนั้นเดือให้มาหุ้มสะดสมองขามาลำสุดท้ายนี่นั่งขอกราบทุกกรรมพระคุณอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์สงสารที่อยู่แดนสวงปรสามชั้นกับนันเดอกาประพุ่มในบ้านในบ้านเจ้าของงานลำคาทั้งคุณตายาบ้านลานหวายก่อนลำก่อนลำลานหวายก่อนลำ เอาฟ้อนใส่เสียงแค้นสะก่อนเด้อมานั่งกอดเด้อคือคนติดหนี้ ธ.ก.ส.แท้น้อเนาะ คันหนาวก็ลุกขึ้นฟ้อนเด้อแม่ต่ออายุต่ออายุ แม่นว่าโนชายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายบ่ว่าหญิงหรือชายหรือชายเท่าๆแก่จะผู้เป็นพ่อเป็นแม่พระสงฆ์องค์ชีทั้งนักปราชญ์มีที่ผู้เฉลียวฉลาดทั้งบัณฑิตนักปราชญ์มุขอาจารย์ตลอดทั้งเจ้างานสัตว์เจ้าภาพฉันเครือวันขอประกาศให้ทราบทุกทั่วหัวคนฉันขอรับประกาศตลกลางวงกลางห้างขออภัยเด้อทานเด้อทานทางไก่ทางไก่ลำว่าอันนี้เสียถึงหัวใจของคนมันยากขอโทษเด้ออย่าเป่าพากันปากฟังให้ดีดีฟังให้มันเข้าที่ถูกตามระเบียบพากันฟังแม่นให้เรียบหน่อยใหญ่หญิงชายขออภัยเด้อนายเด้อนายอย่าสิว่าฉันบอกผู้อยู่ไก่หันลำให้พากันหยับออกมาสิปวดอินพ่อฉันสิได้เว้าไปหลายอันหลายอย่างทุกวันนี้แม่นมันต่างกะลองกะลำต้องให้มีสิ้นธรรมสมบัติผู้ใหญ่ขอโทษเด้อขอโทษเด้อคือผมมาลำใส่ปาดมาลำใส่ใส่ มาเหลี่ยมยางหยาบปานพระยินหน่อยเถอะ ขอโทษเด้อคุณผู้มาลำใส่ ลำใส่เมื่อนี้ก็ได้ขออภัยเด้อนายเด้อนายการลำการล่องก่อนศาสตร์ประจานเดี๋ยวนี้รัฐบาลเมืองไทยโดยชอบลำให้ถูกระบบวัฒนธรรมลำก็ต้องให้ลำแต่รังที่ถูกจนละตลอดการพูดการใส่ภาษาให้มีค่ามีค่ามีจ้ามีจ้าจังสั้นจังแม่นทุกวันนี้ประเทศไทยพร้อมแล่นขึ้นสู่ความดีเปลี่ยนไปน้ำทุกปีคำจาคำบอกขออภัยเด้อเจ้าเด้อเจ้าพวกนางฟังลำฟังรู้เรื่องบ่แม่ลุกขึ้นฟ้อนใส่เสียงเคียนเด้อ ต่ออายุค่ะต่ออายุ ถือว่ามาเอาบุญน้ำกันค่ะต่ออายุน้ำคุณตาคุณยาย ขออภัยเด้อเจ้าเด้อเจ้าพวกนางฟังลำฟังลำพากันจดกันจำคำฉันประกาศเวลาเด้อเวลาฉันลำพาดลำพาดพิดกะพิดกาสละอะสละอาเสียงสูงเสียงต่ำยาเป่าผ้าแม่ละกันนำอื่นดามาหลายผิดกฎหมายเอาซาเท่เท่ผิดกฎหมายเอาซาเท่เท่มาแล้วคุณพี่เจ้าภาพแสนสวย เอาเงินก่อนหมอแคน โอ้ยหมอแคนกระไดเนาะ ค่าตะเปา ขอบคุณค่ะ โต๊ะฝุ่นบอกลำด้วยลำด้วยเด้อให้มาร้อยหนึ่งขึ้นไปร้อยล้านพันล้านนะคะ ค่ะโต๊ะพุ่นว่าสั่นไปบ่ย่านผัวพุ่นทั้งพุ่นล่ะ ขออภัยเด้อเจ้า เด้อเจ้าพวกนางฟังลำฟังลำพากันจดกันจำคำฉันประกาศเวลาเด้อเวลาฉันลำพาดลำพาดพิดกะพิดกาสละอะสละอาเสียงสูงเสียงต่ำยาเฝ้าผ้าแม่ละกันนำอื่นดามาหลายผิดกฎหมายเอาซาเท่เท่ผิดกฎหมายเอาซาแท้แท้การดาพอดาเมียดาบาดามาผิดกฎหมายแม่นอายรันละโหโทษยาว่าฉันแมนเว้าโพดเว้าโพดเว้าของเว้าไก่ปัญหาเจ้าหานายหานายมาพบมาพอสิจับเจ้าดีพอไปปรับไปไม่ได้นี่ขอเตือนใจพวกท่านถูกผู้พากันรอแม่นฟังอยู่ยาเขียวยาเข็นแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเว้นอยู่ดอกคุณพอรอฟังไปแม่นนั่นพอจักวางจักเข้าพวกเจ้าหนังให้ดังไฟขึ้นทางพวกเจ้าหนังให้ดังไฟขึ้นทางหมู่เจ้าขี่ข้านยางข้านยางแห่นางอยู่รอฟังแม่นสิเป้าเป็นยังกินข้าวแรงแล้วตัว เอาลงไว้ก่อนหมอแคนสีหน้านวลแคนส่วนไว้ก่อนเท่านี้นะ เอาปรบมือให้หมอแคนเนี่ยค่ะ กันว่าสีหน้านวลกับบ่ยอมลงได้หมอเนี่ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณขอบคุณสำหรับเจ้าของเงินกันแล้วกันให้หมอลำมาแล้วขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน อ่ะ ลองอวยพรเจ้าภาพจะหน่อยวันนี้เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตนะคะขอเสียงเจ้าภาพหน่อยค่ะ เมื่อนี้เพิ่นว่า วันเกิดของคุณตาคุณยายเนาะทางคณะเจ้าภาพลูกหลานก็เลยจัดงานวันเกิดให้สำหรับเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะก็คือคุณตาคุณยายสุขภาพแข็งแรงเด้อตาเด้อเด้อยายเด้อเป็นหอมโพมไส้ของลูกของเต่าเป็นโดนมีอายุวันนะสุขะพละนะคะบุญพลาที่เจ้าเคยสร้างให้พี่น้องได้ติดหอยตามไปนำกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะให้ร่ำรวยสุขุสุขคนกันแล้วกันค่ะ โอ้ย ละบุญเอ๋ยบุญพลาที่คุณตาคุณยายได้เคยสร้าง จงมาเป็นหนทางพาพี่น้องได้เที่ยวไต บุญจงเป็นบันไดพาพวกญาติเด้อพี่น้องได้ทำสร้าง แต่ ส่วนบุญหนุนนำพาโอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยนา นา ละนา นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าศรัทธาคือคำมั่นใจมโน คือความเสื่อ โนเมโน เจ้าท่านป่าและก่อนเนื้อเกลือก่อนกะว่าทานแม่นเจ้าท่านดอกไม้เทียนถูกมาลาบูชา พระไตรรัตน์หน่วยมานี่นอดวงแก้ว มื้อนี้มาโนมาแล้วมาเห็นกันนี่คือเก่าเครือวันหลานหมู่เจ้า โอ้ยมาแล้วอีพ่อลุง จังมันสมบัติมุ่งคุณพ่อเป็นศรัทธาจังมันสมบัติมุ่งคุณแม่เป็นศรัทธาเพื่อวันเป็นคนลำให้ทานฟังในคืน นี้ ละสาธุเด้อละขั้นเจ้าภาพออกจากบ้านให้เจ้าลมเด้อคุ้มทรัพย์เด้อพี่น้องที่มาร่วมการร่วมงานมื้อนี้ก็คือกัน และขั้นพี่น้องออกจากบ้านให้เจ้าลมเด้อคุ้มทรัพย์ยามนอนหลับให้ฝันเห็นเลขสามตัวท้าย ให้ได้บายเงินล้านได้ทำงานมีตำแหน่ง สนุกนอนนับแบ่งไว้แรงเศร้านับแต่เงิน แม้นต้องการสิ่งใดให้ สมปราน จงแคล้วคลาดโพยภัย ให้หลีกหนี ให้สุขสมชุ่มชื่นรื่นฤดี ชั่วชีวีอย่าพบพานมันผจญ ให้เจ้าภาพสุขสมหวังทั้งเครือญาติขอเสียงเจ้าภาพอีกนะคะ ปาดมีแต่คนสวยๆมีแต่คนหล่อๆให้เจ้าภาพสุขสมหวังทั้งเครือญาติ สิ่งที่ข้าคิดไว้ให้ได้พ้นเทวดาฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศลผลบุญคุณนำ พา ให้เจริญเด้อก้าวหน้าให้สุขีเด้อทุกท่าน ให้เจ้าภาพสุขสำราญให้พี่น้องสุ สำราญตลอดไปเด้อทุกท่านได้เงินล้าน ใส่กระเป๋าสุคนเด้อ โอ้ยหนอ โอ้ยนา ละนา เอาเสียงปรบมือดังๆให้เจ้าภาพหน่อยค่ะ ให้เจ้าภาพร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะคะ ให้เจริญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ให้คุณตาคุณยายสุขภาพแข็งแรงเด้อ มาฟ้อนต่ออายุเด้อบัดนี้เด้อค่ะเด้อ เอาร่วมสนุกนำกัน ม่วนนำกัน มาในรูปแบบลำกลอนประยุกต์นะคะ ประยุกต์หน่อยประยุกต์หลายแล้วแต่ศรัทธาเจ้าภาพด้านหน้าเวทีเด้อ อันผู้นั่งเสื้อสีชมพูอย่านั่งกอดเอิกเด้อแม่ ฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อ ทั้งบทกลอนและลีลา เครือวัลย์ศิษย์ครูบาบ่มีย้านมีย้อน การลำลอง เอาขอกราบเรียนพี่น้องที่เคารพทั้งรัก ขอกราบเรียนพี่น้องที่เคารพทั้งรัก ผู้มีศีลธรรมดีตามสูงลุงป้า เมื่อในตัวของข้าได้มาลำส่งข่าว ตัวของข้าได้มาลำส่งข่าว เพื่อนั้นเด้อเพื่อให้สาวพี่น้องได้ยินเท่าทั่วกันตัว ฉันนี่มีนามว่าเครือวัลย์ตัว ฉันนี่มีนามว่าเครือวัลย์ ลำบ่ทันถึงใจโปรดอภัยเด้อท่าน หลานเป็นหมอลำนี่เรียนมาใหม่ๆ คันแม่นไก่ปีกบ่ทันหุ่ม คนอยากคนเก่าแข่งสนาม ทั้งครูบาผู้สั่งอนาคตได้ร่างไก่ ผู้ราตรีศรีวิไลผู้แต่งกลอนสอนสีแม่ราตรีสอนให้กะลำขันแข็ง ถึงบทอ่อนบทแข็ง บทสั้นสัตว์บ่นี้หน้าผู้ใด คันแม่นท่านอยากได้ไปซอยในงาน หลานหมอลำเครือวัลย์สิบ่กินพ่อหน่อย ว่าจะไปหาข่อยราคาบ่ได้เกี่ยง ไปหาข่อยราคาบ่ได้เกี่ยง โคกน้ำเกลี้ยงบ่อนบ้านสถานที่พักเซา บ้านเลขที่ 52 หมู่ที่ 3 นั่นล่ะเจ้าเป็นบ้านเกิดของฉัน ขึ้นตำบลป่าไม้งาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวเป็นจังหวัดตั้งใหม่ คันแม่นท่านผ่านไป ขอให้สมหมู่เจ้าไปเซายังสัวคราว ได้หลายปีควบเข้า แต่ฉันเล่าเรียนลำ ครูบาสอนไปนำบอกลำไปเพราะหวังยองคนให้สิลำไปเท่าสัว เรื่องลูกผัวบ่ทันคิดอยากได้ใจค่อยบ่สน มีแต่คิดซอกคนเปิดอ่านตำรา ทั้งครูมหาราติกะแต่งกลอนสอนเพิ่ม ทั้งเพิ่มเติมความรู้ เครือวัลย์ศิษย์คุณครูบ่มีอย่างคนง่าย เดี๋ยวนี้นั้นอายุบ่ทันหลาย 40 ปีหนุ่มแน่นแฟ้นสู่บ่สะอ่อน เว้าเรื่องลำ เว้าเรื่องฟ้อนจะค่อยมักทางใจ ใผอยากไปเป็นแฟนให้พี่โอดใจไว้ รอรอไปเด้อพี่ เด้อพี่อายุหลายก็จะยังค่อยเว้ากันใหม่ เดี๋ยวนี้นั่นขอฝากเสียงใสๆไว้อ้อมใจ พี่น้องเอ้ยลุงป้าซอยเชียร์ ซอยเชียร์เอ้ยลุงป้าซอยเชียร์ ฟังทันบ่น้อ ไปยามสาวเครือวัลย์แหน่เด้อ พี่น้องบ้านเฮาก็ได้อยู่หน้าเวที เอาเกี่ยวผู้บ่าวผัวเพิ่นหน้าเวทีสะก่อน มีแต่คนหล่อๆ แม่นว่าน้อชาย ฟังเด้ออ้าย ชายงามรูปของ ฟังเด้ออ้าย ชายงามรูปของ ปะนังมองเบิ่งแล้วชายโกดังไม้ รูปอ้ายชายงามนักหนา รูปอ้ายชายงามนักหนา เหมือนมิตรชัยบัญชาดาราหนังไทย มิตรชัยบัญชาที่ตายจากไป ยิ้มหน่อยยิ้มนิดได้ไหม ยิ้มหน่อยยิ้มนิดได้ไหม ดารามองไปก็สวยงามบาดตา ขยับนิดสิพ่อมิตรชัยบัญชา สุดเท่ใจพี่จ๋า สุดเท่ใจพี่จ๋า เอ้ยมาพี่มา มาเล่นหนังด้วยกัน มาพี่มา มาเล่นหนังด้วยกัน หันมายิ้มลองดูยิ้มหน่อย หันมายิ้มลองดูยิ้มหน่อย โอ้สะยิ้มหน่อยๆ ให้นางหน่อยซึ้งใจ รักใครล่ะกับหนูไหมจ๊ะ รักใครกับหนูไหมจ๊ะ แฟนพี่มาเขาจะด่าพี่เอา เมียพี่มาเขาจะด่าพี่เอา รักเจ้าให้หนูเว้าไม่อาย รักเจ้าให้หนูเว้าไม่อาย เปิดอกให้พี่ชายไม้ปองจองใจ ใช่ตัวน้องให้ตายเป็นแมงหมี่ไส้ ตัวน้องให้ตายเป็นแมงหมี่ คันตายจากชาติให้ตอมไต้งาขาม งาขามให้ตอมไต้งาขาม เอาสต็อปก่อนหมอแคน อนุรักษ์เสียงลำเสียงแคนหน่อยๆ ขอบคุณค่ะ สำหรับเสียงปรบมือเนาะ ม่วนๆ นำกันเด้อ อนุรักษ์เสียงลำเสียงแคน หมอลำบ่ขาดแคลน ผู้ฟังก็บ่ขาดแคลน วันที่ 1 กุมภาให้ได้โชคสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ได้รางวัลที่ 1 ฮอดรางวัลที่ 5 เด้อ <laughs> อย่าลืมวันเกิดคุณตาเด้อ มักนำอยู่ 29 คือคุณยายบัว 29 นะคะ พรุ่งนี้ ขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เครือวัลย์ฝากชื่อฝากเสียงไว้นำกันแล้วกัน บุญหลายจึงได้พ้อ บุญน้อยบ่ได้เห็น ถือว่าบุญสัมพันธ์กันก็ว่าได้ นี่ล่ะเพิ่นเรียกว่าบุญ บุญนี้บ่มีไผปันแจกเนาะพี่น้องเนาะ บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกออกได้ เปรียบคือไม้ผ่ากลาง เปรียบคือเฮากินข้าว เฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ้นผู้บ่กิน คำว่าบุญบุญนี้มันบ่สุดบ่สิ้นลงแก่ดอกคนใด คือมื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพสร้างน้ำทำบุญ บุญฉลองวันเกิดให้คุณตาคุณยาย ก็เพื่อหวังเต็มที่ บุญที่ทำวันนี้พากันฮู้แล้วบ่ รอแต่ฟังเด้อพี่น้อง เครือวัลย์สิเว้าแม่นสู่ฟัง แต่ว่าภาษาหมอลำไผว่าจั่งซี้ว่าบาปเป็นโตปากสีแปรแปรบาป บุญเป็นโตปากสีตูนตูนบุญ จะฮ้องใส่เสียงแคนว่าจั่งซี้ ว่าบุญนั้นคือปั้นข้าว บุญนั้นคือปั้นข้าว ข้าพระพุทธเจ้าทนทุกข์กิริยา ก็สำเร็จเป็นอรหันตา ก็สำเร็จเป็นอรหันตา แม่นางสุชาดาเอาข้าวไปถวาย บาปนั่นคือบั้งโบก บาปนั่นคือบั้งโบก เล่นไม่โชคเอานะไปจำนำ กรรมนั้นก็มีหลายกรรม กรรมนั้นก็มีหลายกรรม กรรมชั่วก็มี กรรมดีคือกรรมนำ คือสวรรค์นี่ก็ดีเหลือทน คือสวรรค์นี่ก็ดีเหลือทน เพราะสวรรค์เบื้องบนไม่ทำไร่ไถนา ตื่นเช้ามานั่งดูเทวดา ตื่นเช้ามานั่งดูเทวดา พอสิ้นแสงสุริยาจับดาวมายาย ลงนรกนี่ก็ดีเหมือนกัน ลงนรกนี่ก็ดีเหมือนกัน ตื่นเช้าทุกวันจับอีแร้งอีกา จับได้มาต้มแกล้มกับสุรา จับได้มาต้มแกล้มกับสุรา กินแล้วเมาเฮฮาไปหาติแต่กัน คนเฮามักติเนาะแม่เนาะ ติทั้งหน้าแล้วก็ติทั้งหลัง ติผู้ฮ้ายแล้วก็ติผู้ดี พัดเอาแล้วยังติว่าน้อยว่าใหญ่ อันนี้ก็ว่าสอย หมอลำกับหมอสอยมานำกันแถมมาพร้อมแล้วกันเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ด้านหน้าเวทีที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจหมอร้องหมอลำในค่ำคืนมื้อนี้ อ้ายบ่าวสมควรขึ้นเดี๋ยวนี้บ่เนาะ บ่ขึ้นน้องสิเต้ยต่อเด้ ขึ้นเดี๋ยวนี้บ่เนาะอ้าย คันบ่ขึ้นน้องสิยาวต่อเด้ ยาวจักหน่อยก่อนเนาะ เอา ขอเป็นแรงใจกันแล้วกันค่ะ ให้พี่น้องสู้ต่อไปเนาะ ม่วนๆ นำกันเด้อบัดนี้เด้อ ลุกขึ้นมาฟ้อนแก้หนาวเด้อ เชิญค่ะ เชิญหางเครื่องค่ะ หางเครื่องด้านหน้าเวที สาวสวย ฟังลำใส่แคนนำ ฟังเต้ย ฟังยาวแก้หนาวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยวันที่ตั้งทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเฒ่าเบา บ่งอเฒ่าเป็นนางมอง ทางสายนั้นแม่นน้อง ว่าแม่นที่ที่เคียงฝัน หวนไปนึกการไกล อย่าเพิ่งไผสิมาช่วย บัดหาสวยยังมีน้อง เชิญค่ะ คุณพี่แสนสวย ขอบคุณค่ะ 100 บาท ขึ้นไปร้อยล้านพันล้านเด้อ เอาเชิญค่ะ เชิญ แก้หนาว แก้หนาว คุณยายก่อนสิกลับบ้านก็ฟ้อนต่ออายุเด้อ ยกมือข้างหนึ่งอายุยืนไป 100 ปีพุ้นนะ อายุมั่นขวัญยืนสุขุสุขคนค่ะ เชิญค่ะ สามสาวที่สเกิร์ต อยู่ห่างเพียงกาย ถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุขอยู่ เกิดมาเพื่อสู้ ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาเธอรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถอะว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาเรียนเรียนพร้อมกับเมื่อกัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมเพ ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อไม่ได้เห็นพี่พ่อกินเหล้านางเงาหน้าสาวๆคือดังสาวสนใจแค่สายตาคนปูนมองฟังยืนโอ้อกเอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอยโอ้อกเอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทำเป็นก็แรงใจเป็นหมู่ขอเธอได้รับรู้ว่ายิ่งหนีบ่นี้จนความพี่เคียงไรต้องนอนยาสมุนเสเสเสเดมือดึงอาย ปัญหาบักมาชนะชะกันช่างมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราโทษเขาบนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเมื่อน้องน้อยทำรังพอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอยากรู้พี่อยากรู้เจอเธอถึงหัว น้องเป็นแรงใจ เอาฟ้อนค่ะฟ้อน อเพ่งในร่างใจหญิงใหญ่อเพ่งในร่างใจหญิงใหญ่แต่ต้องใจให้พร้อมย่อแผ่ต่อมันหากพี่นั้นขาดพี่รักพิงยิ่งคือดวงใจหากพี่สายก็ไม่มา หากพี่สาย มอไม่มาเออ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่แสนสวยและหน้าเวทีเอาขึ้นมาให้เราว่าฟ้อนซอยหมอลำพร้อมสุดยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ เอากระถินพื้นถิ่นค่ะไปแบบทำนองหมอลำหมอลำให้พี่น้องได้ฟ้อนได้ย่อนน้ำกันเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องลมเย็นดีสบาย มันหนาวเกินไปค่ะลุกขึ้นมาฟ้อนแก้หนาวนะ เหงื่อออกแล้วอบอุ่นอบอุ่นพี่น้อง เอาเชิญค่ะหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อเชิญค่ะ คณะเจ้าภาพค่ะเชิญค่ะเชิญไปใส่ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมา เบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จาก